โอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz มือ2นะครับวันนี้เราจะเอารถแทรกเตอร์มือ2มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในราคาแบบย่อมเยาวมากๆวันนี้เราจะมีทั้งหมด3คันที่เป็นราคาเรียกได้ว่าว้าวๆกันเลยทีเดียวนะฮะมาเราอยู่ที่นิวแลนด์สายใต้นะครับตอนนี้รถเราหมดแล้วนะครับเหลือคันเดียวครับคือคัน90แรงนอกนั้นขายดีมาก หมดครับใครสนใจรถแทรกเตอร์นิวแลนด์มาได้ที่นิวแลนด์สายใต้กันนะครับโอเคทุกคนเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับคันแรกที่เพิ่งรับเข้ามาฮะกับรถแทรกเตอร์เมสซี่เฟอร์กูสันรุ่น 440 ขนาด 85 แรงม้านะครับ บอกเลยว่าคันนี้ Made in Brazil ทำที่ผลิตที่ประเทศบราซิลนะครับนำเข้าโดยบริษัท เมื่อก่อนเป็นแองโกไทยนะทุกคนเป็นบริษัทแองโกไทยนั่นเองนะครับเป็นคาหน้าของคาราโลนะครับเป็นคาหน้าระบบเปิดคาราโลยางหน้า 12.4 24 ยางหลัง 18.4 30 อุปกรณ์ก็มีใบมีดหน้ากับเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องสตาร์ทติดนะครับแต่ว่ารถคันนี้ขายตามสภาพนะครับทุกคนขอเปิดราคาที่ 260,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะ85 แรงรถบราซิลขับเคลื่อน4ล้อ 260,000 บาทนะครับขายตามสภาพเอาไปปั้นต่อได้นะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่า สุดๆพร้อมทะเบียนด้วยใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่นิวแลนด์สายใต้ทุกช่องทางของออนไลน์นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เบอร์กินนะครับบล็อกเดียวกันกับแคตตาพิล่านะฮะตัวนี้ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆผมจำไม่ได้เพจมันน่าจุดละเมื่อก่อนเพจมันจะมีคำว่าแคตตาพิล่าเลยรถแมคโครแคทอันเดียวกันเลยสำหรับเครื่องยนต์เบอร์กินตัวนี้นะครับ อะไรหาง่ายเครื่องยนต์เบอร์กินเครื่องยนต์ 4,400 ซีซีถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป๊ะมากทุกคนเป็นกรองอากาศแบบเปียกให้แบบแห้งแห้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบบเปียกนะครับมี2อันเลยทีเดียวนะครับ ก็เกียร์เป็นแบบ จำไม่ได้แล้วอ่ะแต่เยอะอยู่อ่ะรู้สึกว่าจะเป็น12คูณ4 12หน้า4หลังคนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ บอกเลยว่างานบราซิลเนี่ยทนแน่นอน
Okay.
ใครอยู่ในสายพวก TS90 พวกนี้ครับของนิวฮอลแลนด์นี่เลยงานบราซิลทนเหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับ มาคันต่อมานะครับโอ้โหไวนิลเต็มเลย คันนี้ตั้งขายอยู่ อันนี้สมัครพนักงาน <laughs> ใครเป็นช่างนะครับมาสมัครได้นะครับช่างกับฝ่ายขายตอนนี้ผมรับสมัครอยู่นะครับทุกคนอันนี้คือ New Holland 5630 ขนาด 85 แรงม้า 4 wheel เช่นเดียวกัน เครื่องยนต์กี่ cc จำไม่ได้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Iveco นะครับขับเคลื่อน4ล้อใบมีดด้านหน้าพร้อมผานนะครับคันนี้ราคาเปิดที่ 170,000 บาทเท่านั้นเครื่องสตาร์ทติดเดี๋ยวเก็บงานให้ระดับหนึ่งนะครับหลังคาเราเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้แล้วก็หางหลังยกได้ใบนี้ยกได้เอาไปว่าเอาไปใช้งานได้นะครับ 170,000 บาทนะครับคันนี้ก็มีทะเบียนเช่นเดียวกันนะครับ ใบมีดด้านหน้าทะเบียนแล้วก็ผานไถนะครับสำหรับคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อคันหน้านิวฮอลแลนด์มาดูช่วงหลัง ยางหน้า 12.44 ยางหลัง 18.4 30 เช่นเดียวกัน ผานไถเป็นของค่ายไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ค่ายไหนไม่รู้ อันนี้ก็สภาพเป็นมีดด้านหน้านะครับ ก็ตรงท้ายเป็นทรงเหมือนคล้ายๆกับ TD นะครับ เรามาดูมุมนี้กันสำหรับท่านใดที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เรามีน้ำมันเครื่องให้ มีกองเครื่องกองไฮดรอลิกให้กองโซล่าเราเปลี่ยนให้แล้วกองไฮดรอลิกเราก็ให้ เดี๋ยวกองเครื่องเราก็ให้ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องไปแล้วก็จบๆเลยสำหรับคันนี้ เอาไปก็เอาไปใช้แล้วก็อาจจะ ซ่อมนิดนึงแหละเพราะว่าเราขายราคาถูกอ่ะ170,000คันนี้ก็ขายตามสภาพที่ดูดีตามนี้แล้วกัน มาแบบไหนไปแบบนั้นแต่ว่าทำให้มันดูดีหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นิวฮอลแลนด์5630 170,000 บาท ใบมีดด้านหน้าผ่านหลังพร้อมทะเบียนด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายของเราฟอร์ดคันนี้นะครับบอกเลยโชว์รูมตอนนี้รถขายหมดแล้วทุกคนหมดจริงๆ แต่เดี๋ยววันจันทร์รถมาลงอ่ะมาดูคันสุดท้ายนะครับ ก็คือรถแทรกเตอร์ Ford นะครับในรุ่นคลาสสิกของเราคือ Ford 5,000 นะทุกคน เป็นเครื่องยนต์รหัส T1 นะครับเกียร์8x2 นะครับ ก็มีใบมีดด้านหน้าอย่างเดียวนะครับคันนี้ก็ทะเบียนด้วยเช่นเดียวกัน แต่เป็นทะเบียนยุคเก่าที่เป็นเล่มใหญ่ๆ เป็นเล่มสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดี๋ยวให้ทีมตัดต่อผม insert เข้าไปนะครับว่าเรามีเล่มทะเบียนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford 6006 T1 นะครับ ก็เราทำหลังคาใหม่ให้ทำเบาะให้แล้วก็คันนี้เอาไปสภาพพร้อมใช้เลย น่าจะต้องเติมน้ำมันไฮดรอลิกใหม่ให้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนกองไฮให้กองโซล่าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกองเครื่องกับน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราแถมไปให้นะครับสำหรับคันนี้ผมขอเปิดราคาขายที่ 135,000 บาทนะครับ Ford 5,000 คันนี้พร้อมทะเบียนนะคน 135,000 พร้อมใช้หลังคาใหม่เบาะใหม่นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย น้ำมันไฮดรอลิกใหม่กองไฮดรอลิกใหม่ จัดไปแบบเต็มๆนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวกองเครื่องเอาไปอีกเอาป๋าหน่อย กองเครื่องน้ำมันเครื่อง แต่ว่าเอาไปเปลี่ยนเองเดี๋ยวผมเอาไปให้ใหม่ เอาไปเปลี่ยนเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันไฮดรอลิกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เพราะว่าในนี้มันไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกเดี๋ยวเราจะเก็บงานนะครับตอนนี้ ล้อหลังด้านขวามันรั่วอยู่เดี๋ยวเราเก็บงานให้ตัวนี้นะครับ
Okay.
ก็เอาไปเลย 135,000 บาทสำหรับ Ford 5,000 คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์มือ 2 ทั้ง 3 คันนี้สามารถติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ได้ทุกช่องทาง หรือว่าท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ใหม่ของนิวฮอลแลนด์นะครับสามารถติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาให้ดูถึงรถมือ 2 ที่มีอยู่ 3 คันทั้งหมดตอนนี้นะครับอย่าลืมนะผมมีไคโอติคันหนึ่งคันนั้นก็ราคาเบาๆ เดี๋ยวเอามาลงจอดไว้ที่สุราษฎร์ตอนนี้อยู่ที่ประจวบนะครับ